สวัสดีครับทุกคน
ผมอยากเล่นด้วยค่ะทุกคนเขาไม่ให้ผมเล่น
วันนี้ผมก็จะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับเออใช้สายฟ้า มีคนคอมเมนต์มาว่า สอน สอนทำเอย สอนทำไทเดน สายฟ้าหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะสอนครับ มันเป็นแบบเออ channeling ครับ หลายคนก็น่าจะรู้ อีกหลายคนก็น่าจะไม่รู้นะครับ โอเค
โอ้ผมขอโทษนะครับ
ทีนี้ครับเราต้องเอานี้มาครับมาตีจนกว่าจะได้ channeling นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นคลิปสั้นแล้ว อันนี้ได้อะไรวะอย่าบอกนะได้ channeling เลย เอ้ยเชี่ยได้ channeling เลยครับผม อะไรเนี่ย โอเคครับ พอได้ channeling มานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี่เลยนะครับ ขอโทษนะพ่อค้า ครับ เห็นไหม มันได้ channeling นะครับ เนี่ย channeling ข้างบนครับ เป็นเช channeling ครับผม นี่เลยครับ ต้องตีให้ได้ตัวนี้เลยครับ มันถึงจะเป็นไทเดนสายฟ้านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โอ้โห เร็วๆเฮ้อะคิดมันดูนะแคปเอ้ย